อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย อ่าครับผมครับ สวัสดีครับผม KUNMAN Game Channel นะครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่กับเกม Hokko Life นะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับผมสำหรับคนที่ชื่นชอบแนวเกมการปลูกผักสร้างบ้านนะฮะแนวเกมคล้ายๆกับ Harvest Moon หรือ Stardew Valley นะครับผมคิดว่าน่าจะต้องชื่นชอบเกมนี้อย่างแน่นอน ตัวเกมเต็มนะครับผมจะวางจำหน่ายในเว็บ Steam นะครับผมวันที่ สอง มิถุนายนนี้นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเอ้ยได้ข่าวว่าน่าเล่นมากๆเลยว่าแล้วก็กด start เกมกันเลยครับผมอ่านี่ตัวละครโคตรจะน่ารักนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาสร้างตัวละครกันก่อนเลยปั๊บอ่าทรงผมแบบไหนดีนะเราสามารถที่จะหมุนมุมมองได้ด้วยนะครับผม เออเฮ้อเฮ้ยผมว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับสีผมหรือเปล่าไหนดูซิปุ๊บสีผมอ๋ออันนี้เป็นสีผิวครับผมอ่า skin color โอเคปรับไปเลยครับผม เอาแบบไหนดีนะ โอเคสรุปหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับผมก็ได้ประมาณนี้ละกันนี่เป็นชาวหนุ่มชาวอเมริกันทรงผมยุค แปดสิบ นะฮะเฮ้ยเป็นยังไงล่ะโอเคไปเลยครับจากที่ผมดูในตัวอย่างเกมในขั้นต้นนะครับผมรู้สึกว่าเราจะได้บทบาทนะครับผมเป็นชาวหนุ่มที่เดินทางมาจากในเมืองนะครับผมมาสู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่าโฮปโกแลนด์เองอ่าปุ๊บ เอ้ยอะไรเนี่ยสับประงกง่วงนอนแล้วก็หลับไปบนรถไฟเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าในขณะที่เขาหลับ รถไฟได้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็มาโผล่ที่หมู่บ้านร้างแห่งหนึ่งสุดสยองขวัญเฮ้ยไม่ใช่เกมผี เฮ้ยผมว่าภาพกราฟิกภายในเกมค่อนข้างที่จะสวยนะฮะไม่ได้สวยแบบเวอร์วังนะครับผมแต่ว่าสวยแบบเรียบง่ายไม่กินทรัพยากรนะฮะอันนี้เป็นการเปิดช่องเก็บของโดยการกดตัว B โอเค อ่าเรียบร้อยรู้สึกว่าจะมีค่าเงินทองด้วยนะเนี่ยป่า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 ก่อนอื่นเห็นไหม ออกเป็นการ์ตูนการ์ตูนนะครับผมแต่ว่าไม่กินสเปคเอาซะเลยเฮ้ยเยี่ยมอ่าก่อนอื่นมาเดี๋ยวเรามาสำรวจพื้นที่กันก่อนดีกว่าก็สำหรับเกมนี้นะครับผมก็ยังอยู่ในช่วงของ Early Access อยู่นะครับผมในตัวเกมนะครับผมอาจจะยังไม่มีอะไรให้เราทำมากมายนักนะอ่ารู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นต้นไม้นะครับผมที่ ขวางทับเส้นทางใช่ไหมเนี่ยน่าจะใช่นะฮะโอเคปึ๊บ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่นให้ชมแล้วกันนะอ่าเผื่อว่าใครอยากจะลองมือรั่นดูนะฮะ ปั๊บเอ้ยสวัสดี welcome welcome เฮ้ยคุณลุงพี่ช้างเหรอเนี่ยโอ้นี่คุณลุงอีลาฟโมสนะฮะไปกันแบบรัวๆเลยครับผมอ่าโอเคเชิญนั่งก่อนนี่เขาเชิญเรานั่งก็ต้องนั่งนี่เราสามารถที่จะนั่งตามเก้าอี้ได้ด้วยนะครับผมอ่า วันนี้ผมก็จะไม่ได้เน้นเรื่องอะไรมากมายแล้วกันจะเน้นสำรวจเมืองแล้วก็ดูซิว่าในตัวเกมนะครับผมมันจะมีระบบอะไรให้เราเล่นบ้างนะฮะ อ่าหาเก้าอี้นั่งก่อนครับผมปั๊บอ่าไอ้หนุ่มมาจากไหนอ่ะหาอะไรดื่มแล้วหรือยังโอเคครับผมเอาน้ำเปล่าแล้วกันครับผมผมเกรงใจลุงช้างอะฮะอ่าโอเครอสักครู่ อ่าอะไรประมาณนี้นะครับผมปั๊บก็คุยกันไปเรื่อยๆ เหมือนก็จะเป็นการทำความรู้จักกับคนในหมู่บ้านนะฮะ อ่าสำหรับเกมนี้นะครับผมผมคิดว่าเราน่าจะรับบทบาทเป็นคล้ายๆกับเป็นชายหนุ่มที่ทำงานอยู่ในเวิร์กช็อปนะครับผมอ่าคอยสร้างบ้านปลูกผักนะครับผมแต่ว่าการปลูกผักในเกมนี้ไม่ใช่เป็นการปลูกผักเพื่อเอามากินหรือว่าเอาไปขายนะฮะเหมือนก็จะเป็นการปลูกเพื่อที่จะมาทำเป็นทรัพยากรในการสร้างบ้านสร้างเฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็เอามาตกแต่งภายในหมู่บ้านมากกว่าครับผมผมว่านะ จากที่เราดูในตัวอย่างเกม ก่อนอื่นก็ต้องแนะนำชื่อตัวเองก่อนเลยครับผมอ่าเฮ้ยอะไรเนี่ยภาษาอะไรเนี่ยริมริมเหลี่ยมเอาเป็นอ่าคุณกันแล้วกันครับผมอ่ากดโอเคไปเลยปั๊บ อ่าโอ้ชื่อกันนี่เอง ออกตัวไว้ก่อนนะครับผมช่วงนี้อาจจะมีเกมใหม่ๆมาเล่นให้ชมกันเยอะนิดนึงนะครับผมเพราะว่าในวันที่สองที่กำลังจะถึงนี่เฮ้ยบอกว่าเกมใหม่ที่ผมได้ทำการติดตามเอาไว้ไม่ออกมาพร้อมกันเกือบหมดเลยฮะถือว่าเป็นการรีวิวเกมให้ชมก่อนทำการลงมือซื้อแล้วกันครับผมเฮ้ยก่อนมือจะลั่นนะฮะอ่า เรียกง่ายๆก็คือการป้ายยานั่นเองโอเคครับผมก่อนอื่นไปเดี๋ยวเราขึ้นไปพักผ่อนบนห้องกันดีกว่านี่รู้สึกว่าข้างบนนะครับผมมันจะมีห้องให้เราพักด้วยนะ ปั๊บไปไปไป โอเคสวัสดีครับลุงราตรีสวัสดิ์นี่ เฮ้ยนี่มันห้องสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยให้ตายเถอะโอ้โหโดโซโดโซอาริกาโตะอ่ะปุ๊บกดนอนข้ามคืนไปเลยครับผม อ่าตื่นเช้ามาไป ลงไปด้านล่างดีกว่าครับผมไปหาอะไรทำกัน ปั๊บเข้าไปดูซิว่าในเมืองมีอะไรให้ทำบ้างอ่า Good morning ไง อ่าเมื่อคืนเป็นไงบ้างอ่ะ sleep ดีหรือเปล่าอ่ะโอเคครับผมโอ้ยเมื่อคืนพายุมันแรงมากเลยมันมีต้นไม้ไปขวางทางอ่ะเออยังไงก็ ช่วยไปดูหน่อยละกันนะ อ่าเดี๋ยวเราต้องไปหาโมสนะครับผมอ่า ปึ๊บตกลงไปฮะเขาให้เราช่วยอะไรก็ช่วยเขาไปก่อนในช่วงแรกของตัวเกมนะครับผมคล้ายๆก็จะเป็น tutorial นะครับผมอ่าเหมือนว่าจะเป็นการสอนวิธีการใช้อุปกรณ์นะครับผมการปลูกพืชการ craft นู่น craft นี่ในเบื้องต้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็ทำทำตามไปก่อนครับผมอ่า อ่าโอเคครับผมไปไปหาโมสกัน อ่าขอสำรวจหน่อยสิมีอะไรให้เก็บหรือเปล่า เฮ้ยภาพมันน่ารักมากเลยนะเนี่ย อ่านี่ไงโมสคุณลุงอีรับเฮ้ยตรงนี้มีร้านค้าด้วยอ้าวแต่ว่าล็อกอยู่อะครับ ให้ตายเถอะ อ่านี่มัน Harvest Moon ชัดๆนะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับผมในเกมมีความโดดเด่นของตัวเกมก็คือเราสามารถที่จะออกแบบเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ตกแต่งบ้านได้ด้วยตัวเองนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะไปเผือกกับบ้านคนอื่นก็ได้นะฮะบ้านใครแบบตกแต่งไม่สวยเข้าไปตกแต่งให้เขาได้แม้กระทั่งในเมืองนะครับผมอ่าของในเมืองนี่เราสามารถที่จะอ่าไป craft แล้วก็เอามาช่วยชาวเมืองตกแต่งให้มันสวยงามมากขึ้นก็ได้นะฮะเราสามารถที่จะออกแบบเครื่องแต่งตัวของตัวเราก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ paint ลายเสื้อคือค่อนข้างที่จะแบบละเอียดนะก็เห็นเขาว่ามาอย่างนั้นนะนะ <laughs> แต่เล่นจริงๆไม่รู้เป็นยังไงโอเคมาลองกันก่อนอื่นเอาขวานมาตัดต้นไม้ก่อนดีกว่าเอ้ย ยังไงล่ะเนี่ยโอเคกด E นะครับผมโจ เกมนี้ผมว่าเขาออกแบบมาเพื่อการเล่นกับเมาส์ว่ะเออ มันจะ work มากอ่ะตัดต้นไม้ก่อนโจเดะ โชเดะ อ่าได้ไม้ท่อนมาด้วยเฮ้ยเก็บก่อนเก็บก่อนไม่ได้เก็บก่อนเลยแบบนี้ อ่า โอเค ปึ๊บอ่าเสร็จแล้วครับผมขอบคุณมากคุณลุง อ่าไปกันแบบรวดเร็วนะครับผมวันนี้ก็จะไม่ได้เน้นในเรื่องอะไรมากมายนะครับผมอ่าเราจะพยายามนำเสนอนะครับผมว่าตัวเกมมันมีอะไรให้เราทำบ้างนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นเราจะไปแบบให้เร็วที่สุดเลยเพราะว่าบทพูดในเกมนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะแล้วก็มันมีภารกิจยิบยิบย่อยๆนะฮะ <laughs> เออ คือต้องไปส่ง quest ให้คนนู้นแล้วก็ไปพูดกับคนนั้นแล้วก็ไปคุยกับคนนี้โอ้โหเรียกกันได้ว่าแทบไม่ต้องทำอะไรครับผมก็หมดไป สองสาม ชั่วโมงแล้วฮะทำภารกิจยังได้ไม่กี่อย่างเลยครับผมโอ้ยเหนื่อยก่อนอ่านี่ไอ้พวกต้นไม้พวกนี้เราสามารถที่จะเก็บได้นะฮะ อ่าอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นอะไรเนี่ยอ๋อ คล้ายๆจะเป็นออเดอร์ป่ะน่าจะใช่นะฮะเราต้องเอาหลังคากับกำแพงมาส่งเขาหรือว่ายังไง อ๋อเหมือนก็เป็นการแบบพัฒนาหมู่บ้านไปในตัวนะครับผมให้ตายเถอะเล่นเกมแนวนี้ทีไรทำไมช่างรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเป็นนางทาสวะเนี่ย <laughs> ไม่ว่าจะเป็น Harvest Moon หรือ Stardew Valley นะครับผมแทบทุกเกมเลยแนวนี้เดี๋ยวคนนู้นวานให้ไปทำไอ้นี่เดี๋ยวคนนี้วานให้ไปทำไอ้นี่เฮ้ยแต่มันเรื่องอะไรของกูวะเนี่ยเฮ้ย อ่าสำรวจสำรวจนี่วิ่ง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 แบบนารูโตะวิ่งแบบนารูโตะโอ้โห อ่า นี่นี่ป่ะนารูโตะนารูโตะโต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 อ่าเห็นไหม ไหนดูบ้านนี้สิ แมปสวัสดีครับ อ่าเฮ้ยอันนี้ใครเนี่ยคุณลุงหมา เฮ้ยตรงนี้เราสามารถที่จะกด craft ได้ว่ะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นเวิร์กช็อปนะครับผมก็คือในเบื้องต้นที่เราเข้ามาเล่นตอนแรกใช่ไหมเราสามารถที่จะมาขอยืมอุปกรณ์จากคุณลุงหมาได้ครับผมตรงนี้เลยอ่าเพราะว่าบ้านเรายังไม่มีไงต้องยืมเขาใช้ก่อน โอเคโอเค เราก็รับ quest ไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับหมู่บ้านนี้ อ่า quest แรกมาแล้วครับผมนี่เขาต้องการในส่วนของไม้นะครับผมประมาณสิบสองท่อนว่าแล้วก็จัดไปเลยครับผมหาไม้ก่อนมาว่าแล้วก็ นี่พวกตอไม้พวกนี้เก็บได้นะครับผมเอาขวานจากคุณลุงอีรับมาฮะเอามาใช้ นี่ปั๊บ ยังไงล่ะ โอเคโจโจโจ นี่เก็บไม้มาก่อนสิบสองท่อนครับผมแล้วก็เอาไปส่งให้คุณลุงน้องหมานะฮะ ในช่วงแรกของเกมแนวนี้นะครับผมก็ต้องลำบากนิดนึงครับผมวิ่งส่ง quest เล็กส่ง quest น้อยนะฮะเพื่อที่จะนำไปสู่ quest ใหญ่นั่นเองอ่านี่ส่งไม้จากเจ้านี้เดี๋ยวมันก็เอางานแบบก็ก็แก๊กมาให้เราทำเองครับผมไม่ว่าจะเป็นการเก็บดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เอาไม้ไปแปรรูปอะไรอย่างเงี้ย อ่า โอเคครับผมหลังจากที่คุณลุงช่างไม้น้องหมาของเรานะครับผมได้ทำการรับไม้จากเราไปเขาก็เอาไปประดิษฐ์เป็นเก้าอี้นะฮะเขาบอกให้เราเอาเก้าอี้นะฮะเอามาตกแต่งกลางจัตุรัสของเมืองน่าจะตรงนี้แหละฮะ เพราะไม่มีที่ไหนแล้วครับผมที่มันเหมือนจัตุรัสที่สุดละอ่าเราสามารถที่จะ อ่าวางสิ่งของได้นะครับผมแล้วก็กด space ในการ move อ่ากด sit ได้ด้วยเออโคตรละเอียดเฮ้ยเกมนี้มันมันภาพสวยแล้วมันก็ละเอียดนะทำอะไรได้เยอะเหมือนกันนะผมว่านะ เออ ไม่อยากจะเชื่อครับผมว่ามีทีมผู้พัฒนาแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับผมอ่าปั๊บ แล้วก็เอาวางไว้ตรงไหนให้มันเหมาะที่จริงเราจะวางตรงไหนก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นแค่ภารกิจนะฮะเขาไม่ได้เน้นว่าให้วางตรงไหน อ่าเนี่ยวางไว้ตรงนี้แล้วกันอ่าหน้าบ้านลุงช้างเนี่ยนะฮะ ตรงนี้อันนึงแล้วก็ รู้สึกว่าเราจะมีอีกอันนึงนะฮะ ปึ๊บ อ่าแล้วก็ หน้าร้านค้าอันนึงละกันเผื่อว่าใครจะมาซื้อของครับจะได้มานั่ง โอเค นี่ หาที่วางดีๆอ่าเรียบร้อยเสร็จภารกิจเห็นไหม ตกแต่งจัตุรัสเสร็จนะครับผมก็เข้าไปหาลุงช้างหน่อยเซฟเผื่อว่าเขาจะมีงานอะไรให้ทำนะครับผมอ๋อสวัสดี อ่าโอเคครับผมคุยไปเรื่อยๆเลย ปั๊บ อ่าจากที่คุยไปแล้วรู้สึกว่าเราจะต้องไปเก็บขยะนะครับผมริมชายหาดนะฮะนี่เราสามารถที่จะกดตัว C เพื่อที่จะแสดงสัญลักษณ์ต่างๆได้นะครับผมอ่านี่เก็บ เก็บสาหร่ายไว้เก็บสาหร่ายริมชายหาดโอเคปะปะไปชายหาดกัน สำหรับเมืองนี้นะครับผมเท่าที่ผมเดินสำรวจมานะยังเป็นเมืองเล็กๆอยู่นะครับผมยังไม่มีอะไรมากมายนะฮะแต่ว่ามันยังมีพื้นที่บางพื้นที่ที่ผมยังไม่สามารถที่จะข้ามไปได้ครับผมอย่างเช่นฝั่งแม่น้ำฝั่งนู้นอะไรประมาณนี้ แล้วมันมีการสร้างสะพงสะพานด้วยนะไม่แน่นะฮะมันอาจจะข้ามไปได้ก็ได้นะเออแล้วมันอาจจะไปเจอสถานที่ใหม่ๆก็เป็นได้นี่ไงมาถึงชายหาดแล้วมาเก็บขยะก่อนเลย ปึ๊บ กดเก็บกด space นะครับผมแล้วก็ กดตัว B นะฮะอ๋อ space แล้ว B space แล้วกด B โอเคครับผมเป็นการเก็บเข้ากระเป๋า อ่ามาทำความสะอาดชายหาดก่อนเนี่ยแหละครับผมช่วงแรกก็เป็นลูกกระจอกไปก่อน อ่า ปึ๊บเก็บอ่านี่วิ่งไปตามชายหาดเราสามารถที่จะตกปลาได้ด้วยนะเกมนี้แล้วก็มีการจับผีเสื้อเพื่อที่จะเก็บไว้ในคอลเลกชันของเรานะฮะ อ่าจะค่อยๆเล่นกันไปแบบรวดเร็วแล้วกันจะได้รู้ว่าในเกมมีอะไรให้เราทำบ้างนะฮะในช่วงนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับผมตัวเกมมันยังอยู่ในช่วงของ Early Access อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอให้เขาพัฒนากันต่อไปนะแต่ว่าดูแล้วมีความหวังครับผมเกมนี้ใช้ได้เลยอ่าปั๊บ ภาพสวยสบายตา แล้วก็มีความต่อมแนมเอ้ยอ่ะปุ๊บเก็บสไลด์มา รับ quest มาพอทำ quest เสร็จก็ไปส่ง quest อ่าไม่มีอะไรมากครับผมวิ่งไปก็วิ่งมาก่อนช่วงนี้ มา แล้วทุกครั้งที่ quest สำเร็จนะครับผมเขาก็จะให้เงินเรามานะครับผมเป็นเหรียญน้องหมานะครับผมอ่า นี่ปุ๊บ โอเคเอาตังมานี่เป็นสามสิบเอ็ดบาทแล้วเห็นป่ะเหรียญน้องหมาเราโอ้นี่กดรับ quest ไปเลยครับผมแบบรัวๆตอนนี้ผมมี quest อยู่สาม quest นะมีส่งไม้แผ่นสี่โอเคไม้แผ่นก่อนแล้วกันไม้แผ่นแม่งทำง่ายนะฮะ ปึ๊บ นี่เหรียญน้องหมาแล้วก็เอามาซื้อของที่ร้านนี้ได้นะครับผมเห็นปะมันจะมีของขายมากมายเลย ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับผมอันนี้กระป๋องอะไรวะเนี่ย และไม่ใช่ว่าซื้อได้อย่างเดียวนะครับผมเราเก็บอะไรมาได้แปลกๆก็สามารถที่จะเอามาขายได้เช่นกันนะครับผมเฮ้ยหวัดดีลุงมอส อ่าแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่รับซื้อนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเล่นกันต่อไปต้องสร้างความไว้วางใจก่อนนะครับอ่าไปไปไปเดี๋ยวเราไปเก็บไม้กันดีกว่าทำไม้แผ่นกัน แต่เท่าที่ผมดูนะ ผมไม่เห็นค่าความแบบไว้ใจหรือว่าค่าความรักในเกมนี้เลยวะ เออ ก็แปลว่าเราสามารถที่จะทำผิดได้ใช่ไหมอ่าตอนนี้ก็ เก็บไม้ไปก่อนครับผมเอามาผลิตเป็นไม้แผ่น อ่า ปึ๊บ ไปส่งให้ลุงช้างก่อนลุงช้างต้องการไม้แผ่นอ่ะปั๊บปั๊บ ตัดไปสิ อ่าโอเคฟาร์มโช นี่เก็บให้หมดครับผม ปั๊บปั๊บ นี่สองอัน อ่าไหนดูซิว่าไม้แผ่นพอแล้วหรือยังครับผมโอเคเขาใช้สามแผ่นนี่หว่าใช่ไหมเรามีอยู่ยี่สิบช่องนี้นะครับผมก็จะเป็นช่องทักษะในการสร้างของเรานะครับผมอ่าถ้าหากเราสร้างอะไรได้บ้างปุ๊บเขาก็จะขึ้นตรงนี้บอกเราเลย นี่ไม้แผ่นใช้ประมาณสามใช่ไหม โอเคแต่ว่าเขาต้องใช้ในส่วนของ craft table นะครับผมซึ่งตอนนี้เรายังไม่มี craft table เราก็ต้องไปหาคุณลุงน้องหมาก่อนเลย นี่บ้านคุณลุงน้องหมาอยู่นี่ ขอยืม craft table หน่อยครับคุณลุงนี่ไง craft table หรือว่านี้วะน่าจะเป็นอันนี้ว่ะอ่านี่ไงกด craft ได้เลย แต่ว่าต้องกดตรงนี้ชุบอ่าแล้วก็อ่าหกแผ่น เดี๋ยวก่อนนะออเดอร์มันสี่แผ่นใช่ไหม เฮ้ยไหนๆก็ craft แล้วเอาให้ครบหกไปเลยโอเคครับผม ไปส่งภารกิจนะครับผมที่คุณลุงช้างนะฮะอ่านี่ไม้สี่แผ่นมาแล้วคุณลุง ปั๊บนี่แล้วก็รับตังมานะฮะ อ่าเรียบร้อยเสร็จสิ้นภารกิจ ในตัวเกมนะครับผมเราสามารถที่จะปลูกต้นไม้ทดแทนได้ด้วยนะอ่าเนื่องจากว่าทรัพยากรหลักในเกมนี้ก็คือไม้นะครับผมเพราะว่าเราเป็นพนักงานทำเฟอร์นิเจอร์เฮ้ยมันต้องต้องใช้ไม้เป็นหลักนะครับผมยิ่งตัดไม้เยอะต้นไม้ก็จะหมดไปเพราะฉะนั้นเราต้องปลูกทดแทนด้วยนะอ่าว่าแล้วก็เอาต้นไม้ปลูกเข้าไป ปั๊บนั่นแหละครับนี่แหละเวลามันโตเราจะได้เอามาตัดใช้งานได้นะครับผม นอกจากต้นไม้นะครับผมก็จะมีพวกดอกไม้สีต่างๆนะครับผมพวกดอกไม้พวกนี้ก็สามารถที่จะไป craft เป็นพวกสีเอาไว้ทาบ้านได้หรือว่าเอาไว้ paint ได้นะฮะ แล้วก็ยังมีระบบตกปลาด้วยนะครับผมนี่ถ้าหากว่าใครอยากรู้ว่าจะตกปลายังไงก็ให้พยายามคุยกับคนในหมู่บ้านเยอะๆนะฮะ เพราะว่าเกมนี้มันจะมีภารกิจเล็กภารกิจน้อยนะครับผมซึ่งนำไปสู่ภารกิจใหญ่เฮ้ยอ่ะปึ๊บ นี่คุยกับคุณลุงหมีนะฮะ ผมนี่แหละครับผมที่จะเป็นคนให้เบ็ดตกปลากับเราว่าแล้วก็สาธิตการตกปลาเลยครับผมมา นี่เจ้าปลาน้อยอยู่นี่ฮะ เอาเบ็ดที่เราได้มาตกไปเลยแล้วก็รอให้แบบปลากินเหยื่อนะฮะ ปึ๊บในช่วงแรกนะครับผมถ้าหากว่าใครยังไม่รู้นะครับผมการตกปลาเกมนี้ค่อนข้างที่จะงงนิดนึงนะแต่ว่าพอจับทางได้ก็ยากมากเอ้ยง่ายมากเลย <laughs> โอเค มารอปลามันจะตอดประมาณสามทีฮะอะโจเบะโจเบะนะครับผมอ่ะ อะเจอนี่มาแล้วมาแล้วอ่ะยังยังยังอ่ะยังยังยังกินได้จริงวะเนี่ยเอ้ย อ่ะสามครับ อ่าพอปลาตอดให้กด E นะครับผมแล้วก็กดคลิกซ้ายนะฮะกดค้างไปเลยถ้าขึ้นสีแดงเมื่อไหร่ครับผมให้ปล่อยคลิกซ้ายนะครับผมอย่าให้เชือกขาดนะครับผมอ่าแล้วก็ถ้ามีลูกศรให้เราแบบอ่าเลื่อนไปทางด้านซ้ายนะครับผมให้เรากดไปที่ตัว A สมมติว่าจะใช้ A กับ D นะครับผมอ่านี่อ่ากด A เนี่ยกด A แล้วก็ปล่อยด้วยนะ อ่าปึ๊บถ้าขีดข้างล่างสุดเมื่อไหร่ก็คือเราจะได้ปลาทันทีประมาณนี้ โอ้ง่ายนิดเดียวเองครับผมแต่อยากบอกว่ากว่าจะตบได้นี่ผมก็เล่นเป็นชั่วโมงเหมือนกันครับผมงง <laughs> โอเค มาขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่งครับผม มามาสิจ๊ะ อ่าปลาตอดเมื่อไหร่กด E นะครับผม E ปุ๊บอ่าคลิกซ้ายค้างเลยฮะ อ่าปล่อยคลิกซ้ายค้างปล่อยอ่าปล่อย อ่าคลิกอ่ากดขวากดขวากดขวากดไปที่ตัว D อ่าเฮ้ยขาดขาดปล่อยปล่อยปล่อยอ่า อ่าเร่งเร่งอ่าซ้ายซ้ายซ้ายกดที่ตัว A เฮ้ยขาดชิบหายแล้วเอาใหม่เอาใหม่ยังไม่คล่องยังไม่คล่อง ปั๊บขออีกทีหนึ่งเมื่อกี้ผิดพลาดไปนิดเดียวเองครับผม เฮ้ย นะ รอปลาตอดก่อนรอปลาตอดก่อน อ่า นี่กด E ครับอ่าคลิกซ้ายค้างอ้าวพอแดงก็ปล่อย อ่าแล้วก็กดตัว D ครับผม กดตัว D อ่า D อ่าปล่อยต้องค่อยๆผ่อนหนักผ่อนเบานะครับผมโอเค เฮ้ยจะขาดแล้วปล่อยปล่อยผ่อนผ่อนซ้ายอ่ากด กดตัวตัว D ตัว D อ่าตัว D อ่างงไปหมดละอ่า D A อ่า D D อ่าตัวนี้ D ครับผม แล้วเรากดไปที่ขวาอ่ะมา เออปึ๊บ โอเคได้มาแล้วครับผมปลาอีกหนึ่งตัว เนี่ยครับผมง่ายนิดเดียวเอง ผมมีความสงสัยที่คาใจอยู่นะครับผมถ้าหากว่าเราเอาทรัพย์สินที่อยู่ในหมู่บ้านไปขายล่ะ จะมีคนโกรธไหมเพราะว่าเกมนี้มันไม่มีมันไม่มีความโกรธไม่มีความชอบไม่มีความรัก เพราะฉะนั้น เอาเก้าอี้ <laughs> เอาเก้าอี้ไปขายไอ้นี่ป้ายบ้านลุงช้าง <laughs> อ่ะกดตัว บีครับผมใส่กระเป๋าไปเลย อ่ะไฟไฟประจำหมู่บ้าน เอาไปขาย เอ้ยโทษทีนะครับผมผมต้องการสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนนะฮะ อ่ะอุปกรณ์มันก็แพงเหลือเกินไม่ไหวเก็บตังค์ไม่ไหวฮะ มัวแต่เก็บเห็ดเก็บหญ้าเอาไปขายวันละนิดวันละหน่อยวันละบาทสองบาทไม่ไหวครับ อ่ะเนี่ยฮะ เอาพวกทรัพย์สินในหมู่บ้านเนี่ยครับผมเอาไปขาย <laughs> โคตรชั่ว อันนี้มีมีไฟครับผมโอ้ยแค่เก้าสิบสี่บาทนี่หาเงินกันตลอดชีวิตเลยนะเนี่ย อ่ะไหนดูเด้มีอะไรใครถังขยะประจำหมู่บ้าน ยี่สิบเจ็ดบาทเอาขายดิครับผมขายสร้างตัวเว้ยโทษทีเฮ้ยแหมแหม ไม่ต้องคิดมากครับผมเดี๋ยวเพราะว่ายังไงอย่างเราต้องเป็นคนแบบประดิษฐ์สิ่งของมาตกแต่งหมู่บ้านอยู่แล้วครับผมเนี่ยเราทั้งนั้นนะเราทั้งนั้นตอนนี้ก็แค่ยืมเอามาใช้ก่อน อ่าเฮ้ยนี่อันนี้ไว้จับผีเสื้อเว้ย มาแล้วก็ซื้อเลยโอ้โห เรียกกันได้ว่าซื้อได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างครับผม จัดมา pickaxe แพงนักใช่ไหม แพงนักใช่ไหมมีของครบยังตอนนี้ เฮ้ยโอ้โหมีตู้แอมกีตาร์ด้วย เฮ้ยแต่ว่าเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ออกลาดตระเวนครับผมออกลาดตระเวนยามราตรี เฮ้ยนี่ไฟ ไฟประจำหมู่บ้านยังเหลืออีกหนึ่งอันขอเหอะ เฮ้ยมีปะเนี่ย เอาเฮ้ยป้ายป้ายร้านลุงแม่งโผล่มาอีกแล้วว่ะเป็นบั๊กปะเนี่ยเฮ้ยขายได้ทุกวันเลยแบบนี้เยี่ยมเฮ้ยผีเสื้ออ่าว่าแล้วก็เอาไม้จับผีเสื้อเรา อ่าจับเจ้าเด้ อ่าเจ้าเด้อ่าได้แล้วเป็นผีเสื้อสีฟ้านะครับผมนี่มันมีคอลเลกชันในการจับผีเสื้อด้วยนะโอเค ได้มาแล้วหนึ่งตัวเราจะสะสมไว้ในคอลเลกชันแล้วก็ผีเสื้อพวกนี้เราสามารถที่จะเอาไปขายได้นะฮะ อ่า อันนี้ อันนี้ขโมยไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เสาไฟตรงนี้ขโมยไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูตรง อ่า สถานีรถไฟเด้ ไหน เฮ้ย นี่ต้นนี้เลยลุง ลุงหมาขอนะครับ เอ้ย อัดถอนไปให้หมด เฮ้ย ผมว่าไอ้พวกทรัพย์สินเงินทองที่อยู่บ้านตามบ้านชาวบ้านเนี่ยก็น่าจะมาขายได้เหมือนกันนะ ผมว่าทางผู้พัฒนาต้องแก้ด่วนนะครับผมไม่งั้นหมดหมู่บ้านแน่ไม่ต้องกลัวครับผม คือเริ่มเกมมาเนี่ยแบบใครขี้เกียจสร้างตัวก็ผมเข้าตามบ้านคนนะฮะแล้วก็ไปขโมยพวกโซฟาตู้เย็นทีวีสีตามบ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยฮะ เออ บ้านลุงช้างลุงหมาเนี่ยรวยแล้วมาขายอ่ะ โอ้โห แล้วแต่ละชิ้นแม่งสองสามร้อยทั้งนั้นราคา อ่านี่ไง เอามาขายก็ <laughs> โอเค ขายไม่ให้หมดหมู่บ้าน นี่ สวัสดีครับ ผมเอาของมาขายอ่ะ <laughs> อย่าบอกใครนะ มันเป็นของร้อนอ่ะ อันนี้ เสาไฟจัดไปซี่ นี่ เฮ้ย นอกจากคอลเลกชันผีเสื้อนะผมยังมีการเก็บสะสมคอลเลกชันปลาด้วยนะ อ่า เดี๋ยวก่อนผมจะได้ปลาตัวแบบใหม่นะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมเกมนี้มันยังอยู่ในช่วงของ Early Access อยู่นะครับผม อะไรบางอย่างนะผมอาจจะยังไม่ลงตัวนะฮะ อย่างเช่นการเอาของในหมู่บ้านเอาไปขายเนี่ย โอ้โหโอเค รวยตาย เฮ้ยทำไมปลาตัวนี้มันจับยากจังวะ เดี๋ยวก่อน ยื้อนานแล้วนะเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ โอ้รวมคือปลาในตำนาน เฮ้ย ไม่ใช่เหรอวะ โหแล้วมันจับอย่างยาก อ่า ไหนดูซิ มา จับผีเสื้อดีกว่า โชะ ตัวใหม่ปะเนี่ย เฮ้ย เป็น new record ครับผม เป็นผีเสื้อตัวใหม่นะฮะ นี่เก็บสะสมเอาไว้ อ่า ไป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  ในตัวเกมนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะผมมันจะมีระบบการดีไซน์พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับผมเรียกกันได้ว่าเราสามารถที่จะดีไซน์เฟอร์นิเจอร์ได้แบบอิสระเลย อ่านี่พอเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม นี่โต๊ะดีไซน์ก็จะปลดล็อกนะครับผมให้เราได้ทำการใช้ได้นะฮะ เป็นโต๊ะของคนอื่นเหมือนเดิม <laughs> โอเคก่อนอื่นนี่ ภารกิจนี้เขาให้เราเอาโต๊ะเก่านะครับผมมาซ่อมแซมแล้วก็ทำการดีไซน์ใหม่นะครับผมอ่าไหนดูซิ นี่เห็นไหม เราสามารถที่จะกดดูได้ครับผมว่าทิศทางที่คนนั่งมันอยู่ตรงไหนแบบนี้ อ่า แล้วก็ออกแบบนะครับผมว่าเราจะวางขาโต๊ะแบบไหนแบบไหนนะก่อนอื่นก็ต้องดูนะครับผมว่าโต๊ะอันนี้มีจุดบกพร่องอะไรบ้างครับผมนี่ขาโต๊ะหักข้างนึงก็กด delete ออกไปเลย แล้วก็กดบวกนะครับผมเพื่อเป็นการเอาไม้อันใหม่ใส่เข้าไป แต่ว่าในช่วงแรกที่เราสร้างนะครับผมไอ้พวกดีไซน์ไม้นะฮะมันอาจจะน้อยนิดนึงเราต้องเล่นไปเรื่อยไว้เพื่อปลดล็อกความสามารถในการ craft นะฮะ อ่าอันนี้เป็นการหมุนมุมมอง อ่าไหนดูซิมีการ save ด้วยนะครับผมก็คือถ้าหากว่าเราสร้างเสร็จก็กด save ตัวนี้ก็คือออเดอร์ครับผมเห็นไหมเขาบอกให้เราทำการซ่อมขาโต๊ะกดถูกแล้วแล้วก็ ติดไม้เข้าไปใหม่ประมาณแปดชิ้นฮะ ตอนนี้ยังจำกัดอยู่นะครับผมว่าไม้ที่เราดีไซน์เข้าไปจำกัดแค่แปดชิ้นเท่านั้น อืม เราจะดีไซน์แบบไหนดีนะ บวกเข้าไปนะครับผมเพื่อเอาไม้เข้าไปอ่านี่เราจะเปลี่ยนขาโต๊ะใหม่ ที่จริงมันจะเป็นขาโต๊ะแบบเอียงๆใช่ไหมอ่ะเปลี่ยนเอาอันใหม่ใส่เข้าไปเอาแบบนี้แล้วกัน ก็คือตอนนี้ไม้ของเรามันเป็นแค่ไม้แบบตรงๆโง่ๆครับผม ซึ่งมันยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากเว้ย อ่า แต่ว่าเราต้องเล่นไปเรื่อยเว้ยเพื่อที่จะปลดล็อกความสามารถอย่าลืม อ่า ตอนนี้ผมเพิ่งเล่นเอง เออ นี่ขนาดเพิ่งเล่นนะ โอ้โห เล่นมา สามสี่ ชั่วโมงแล้ว โคตรนานเลยครับผม ยังไปไม่ถึงไหนเลยเนี่ย อ่า ปุ๊บ อ่ะ นี่ เอาขาโต๊ะนี้ออก มันจะได้แบบเหมือนกัน แล้วก็กดลงมา เท่ากันไหม เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันครับผม ผมว่าง่ายๆ อ่า พอเสร็จแล้วก็มาเช็คนะครับผม โอเคครับผม ตรงตามสเปคที่เขาต้องการนะฮะ อ่า ว่าแล้วก็กด save เลยครับผม อ่า ผ่าน แล้วก็ของที่เราสร้างมานะครับผมไปส่งตามภารกิจนะครับผม อ่า ไหนดูซิ อ่า แล้วของอยู่ไหน อ๋อ นี่อยู่นี่แล้ว อยู่ในตัวแล้วครับผม ไป ไปส่ง quest กัน ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ในช่วงแรกก็วิ่งส่ง quest กันไปก่อนแล้วกัน อ่า ปุ๊บ เฮ้ย เอ็งอ่ะ มึงอ่ะ ไอ้หมาเอ้ย มายืนขวางทาง ไอ้บ้า เออ อย่างนั้น โอ้โห หลังจากดีไซน์โต๊ะนะครับผม มันจะทำให้เราปลดล็อกนะครับผม โต๊ะดีไซน์ในบ้านน้องหมานะฮะ อ่า ปุ๊บ นี่ แล้วเราสามารถที่จะมา เห็นปะ เอาเงินนะครับผมมาซื้อความสามารถในการสร้างสิ่งต่างๆได้ โอ้โห แม้กระทั่งกระดาษทิชชู่ อ่า ใช่ปะอ๋อ เป็นกระดาษเว้ย นี่ silver เห็นปะ มีกระป๋องสีแบบต่างๆ แล้วก็จะมีวิธีการ craft ด้วยนะ นี่ บอกแล้วต้องไปให้เร็ว ไม่งั้นจะไม่ได้สาระใน part นี้ นี่ผมต้องการสิ่งนี้เว้ย มันคือการ craft ก้อนอิฐครับผม นี่ เอ้ยเขาเรียกว่า stone slab ใช่ไหมอ่า stone slab เออ นี่ มีวอลเปเปอร์ด้วยนะ มีเงินก็ซื้อไป นี่ดูเงินผมก่อนเป็นพัน เฮ้ย โคตรรวย อ่ะเนี่ย อยากจะซื้ออะไรก็ซื้อครับผม ความสามารถ มีเงินสักอย่าง พอเราซื้อความสามารถพวกนี้ครบหมดนะครับผม เราก็จะเป็นนายช่างผู้ยิ่งใหญ่ในเมืองแห่งนี้นะฮะ เฮ้ย ตอนนี้ผม อ่า นี่ใบพวกนี้ต้องซื้อเลย พวกนี้สำคัญมาก นี่ เป็นการสร้างสิ่งต่างๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นของขนาดใหญ่ หรือว่าจะเป็นพวกอาโต๊ะต่างๆ เตียงนอน อะไรพวกนี้ฮะ มีตังก็ซื้อให้หมดเลย ในเมื่อเรามีตังค์แล้วเราก็ต้องไปซื้อบ้านสิครับผม นี่ สังเกตนะครับผมบ้านหลังนี้มันเพิ่งงอกเข้ามานะ เนื่องจากว่ามีคนย้ายเข้ามาเว้ย เรียกได้ว่าหมู่บ้านนี้มันพัฒนามากขึ้นเพราะเรา เฮ้ย ใช้เงิน หกร้อยยี่สิบ ในการซื้อบ้านหลังนี้ ผมต้องการหลังนี้ไว้หลังเล็กที่สุด อ่า สี่ร้อย ปั๊บ โอเค ไม่ได้ว่าใช้เงินอย่างเดียวนะครับผม เราต้องไปเก็บทรัพยากรตามที่เขาต้องการด้วยนะ เออ เนี่ย ก็เดินตามคุณลุงหมูไปครับผม เดี๋ยวคุณลุงหมูก็จะพาไปที่ตั้งบ้านนะฮะ ที่จริงเราจะไปสร้างตรงไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นที่ต้องเดินตามเข้าไปนะครับผม เกมนี้นะครับผมเราสามารถสร้างบ้านได้ทุกที่นะ อ่า ส่วนที่ที่ผมเล็งเอาไว้ก็คือบริเวณริมชายหาดตรงนี้แหละครับผม โอ้โห บรรยากาศดี อ่า ตรงนี้ดีปะ เนี่ยเป็นพื้นที่โล่งๆแบบ โอ้โห ช่างเหมาะมากอ่ะ แล้วก็เลือกที่วางบ้านนะฮะ หรือไม่ถ้าหากว่าเราไม่ชอบตรงนี้ก็ย้ายลงมาด้านล่างหน่อยก็ได้ เอาเป็นตรงนี้ดีไหมอ่า นี่ตรงนี้ดีกว่า มีทางเข้าทางเดียว เออ ตรงนี้ก็ดีนะฮะ แล้วก็หาจุดวางเอาแล้วกัน อ่า หลังจากที่เราตัดสินใจแล้วก็กดวางเลย ว่าจะวางบ้านตรงนี้ อ่า แค่นี้แล้วก็มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วครับผมวางไว้เลยแบบนี้ อ่า พอเรามีบ้านปุ๊บเราก็จะคราฟพวกกล่องเก็บของพวกโต๊ะการทำงาน ไม่ต้องไปง้อบ้านอื่นแล้วงานนี้ สบายครับผม ไหนไปดูเซการก่อสร้างเป็นไงบ้าง อ่า อยู่ริมชายหาดไปเลยครับผมจะได้ตกปลาแบบมันๆ นี่ ผมคิดว่าน่าจะรอสักประมาณ สองสาม วันครับผมถึงจะเสร็จนะ โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกัน ถือว่าเป็นการมาเล่นให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันสำหรับเกมนี้นะฮะ ถามว่าจะมี part ต่อหรือเปล่าครับผม อันนี้ก็ต้องอยู่ที่คนดูครับผม ถ้าคนดูเยอะ มีการไลค์เยอะนะครับผมก็อาจจะทำต่อนะฮะ เกมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำออกมาเรื่อยๆแล้วกัน ถ้าหากว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่หรือว่าผมได้สร้างอะไรแปลกๆใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาได้นะฮะ โอเคสำหรับใน part นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกัน วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเค ไปจับผีเสื้อดีกว่า